รถสีแดงจอดอยู่ตลาด
ทิ้งกล่องแล้วทิ้งกล่องแล้ว
เก็บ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 
มีใครสเกลกล่องไหม ผมลืม
ผมเองผมเองผม
ไม่รู้เขาไม่รู้ไปเลยไปเลยไปเลย
ขอไปเปลี่ยนรถแป๊บนึง เขาไม่รู้นะว่าพวกผมได้อะ
ระระวังโดนตัดนะไม่รู้ใช่ไหม
มีมีแค่ไม่กี่คัน
เฮ้ยนี่ไงกล่อง
ลงมาเก็บเลยลงมาเก็บเลยลงมาเก็บเลย
ได้ได้ได้
เก็บมาเก็บมา แดงแดงแดง
ลงยิงลงยิงลงยิง
โอ้ยเหยียบคน
โอ้ยเหยียบเหยียบ
มาใส่มาใส่ชุดแล้วพี่เตะพี่
เก็บอ่ะใครเก็บอ่ะขึ้นไหนครับแล้ว
ผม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 ขึ้นไปแล้วนะ
ไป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 ทางไหนไปทางไหน
เข้าเมือง รถพังนะ
ตัดให้ขับไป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 
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาได้ปะมันก็
ผมจะพังว่ะไทยรัฐ
ไปไปขับไปก่อนขับไปก่อนห่างอยู่ห่างไรห่างไร
ไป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 เดี๋ยวตัดให้ขับขับเลย
มาทำปั๊มค่ายทหารได้นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หน่อยหลังนีออนนีออนนีออนหลังนีออน
กล่องหายไปแล้ว
ต้องไปดูนั่นน่ะต้องไปชนรถตำรวจทิ้งกันวะ
ใช่ไหม
เงี้ยเงี้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปดิ เฮ้ยตบกู
ได้ได้ ยางแตก
ยางแตก
ขาว
ขวามือเห็นไหมขวามือจิ๊บขวามือเห็นไหม
ในนั้นแหละในนั้นแหละลงลง
ด่วนเลยด่วน
ดูดูดูนี่ดูนี่
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
แล้วแล้ว
ไปไปไป
เหรอ
ไม่ได้
ได้ได้ได้เราได้
ไปไปไป เพื่อนเพื่อนเราดูไปเลยไปเลย
เหี้ย อย่าเพิ่งให้เพื่อนตัดให้ก่อนให้เพื่อนตัดให้ก่อน โอ้โหโดนชนไอ้เหี้ย
ลงลงขึ้นสามสอง
ขึ้นสามสอง
ลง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 เบิร์ดมาเบิร์ดมาเบิร์ดมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทิ้งก่อน
โดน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 ดีโมดีโมโดนมาเก็บโดนเก็บต่อเลย
สวยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปอดสปอตสปอต
สองได้อ่ะสองได้ สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟ
ลุกเลยสามสองอ่ะ
ใครตามนะไม่มีใครตาม